สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือนึกขึ้นได้เมื่อเช้าว่าบ้านไฟดับ
อืม
แล้วดับแบบเหมือนเขาส่งใบแบบล่อนมาว่าแบบ
เหรอ
ไฟจะดับ
ตอนที่เขาร่อนร่อนไงวะ คือวันนี้อ่ะเธอโทรมาหาฉันว่าเธอสองคนจะออกงานไม่ใช่หรอ
ใช่
ให้เธอลองทายว่าฉันเป็นใคร
อูพงศิษฐ์
มึงเขาแต่งหน้าแล้วเหรอ
ไก่วรายุทธ
มึงนั้นพ่วงกับ
ลิงตัวแรกของโลก
อาจิ๋มมายุรชาติ
ทำไมมันไปไกลมันไปไกลไปก่อนนั้นแล้ววะงงนะผมทรงนี้เสื้อแบบนี้
เออ
ปอมแปมเชยเที่ยวไทย
เธอโทรมาหาพี่ป้อมไม่ใช่เหรอจ๊ะแต่เช้าเลยน้องฉัน
พี่ป้อมอัศนี
จากฉันคนเดิ
ก็
ม เหมือนคนเอาแหมาแบบ มาเหวี่ยงแล้วจับได้พยูนอ่ะ
เหวี่ยงใส่ตัว
อุ้ยอีสัตว์
คือฉันจะรับบทอาสาเป็นแม่ป้อมวินิตในวันนี้เพื่อแต่งหน้าว่าเธอทั้งสองคนอ่ะเป็นดาวแห่งตลาดนัดจตุจักร อ่ะแต่ก่อนที่เราจะ
ต้นมะพร้าว
ลงมือในการเมคอัพเราต้องเตรียมผิวกันก่อนขาดนิดนึง
เออ
ก็ขาดชีวิต
อะไรนะ
ขาดชีวิต
ชีวิตอะไรวะ
เหมือนผิวมันตายอ่ะ
หน้ากูสวดอภิธรรมแล้วบอก ฮะ
เป็นไงคะทีมงานคะ ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
ว้า มึงหมุกอีหยังอ่ะ หมุกอ่ะ มันเล่นหมุกอ่ะสู
ของพี่ใหม่อ่ะมันคือมาร์กเย็นกระชับรูขุมขน
เออเย็น
เย็นแบบไม่ต้องแช่เย็นมีสารสกัดธรรมชาติจากแอปเปิลมินท์ที่ให้ความเย็นและอ่อนโยนต่อผิวช่วยกระชับรูขุมขนได้ดีมาก
เย็นจริง เธอ Banobagi มันดังนะ
ดังในเกาหลีด้วยจ้าใช่กันใหญ่
ใช่ มันดังยังไงรู้ป่ะ Banobagi ไม่รู้ว่ะ
อีหนุ่มสายมาร์กหน้าปะ
อืม
ใช่มันดู
เอออีหนุ่มชอบมาหน้า
เขาชอบมาเขาชอบมาก่อน
เฮ้ย
หนูซื้อบ่อยอันนี้อยู่วัดสามกับอีแอนบอย
เวลาเรามาร์กหน้า
อ่า
เราจะไม่ใช่คนสวยเลยเนาะ
แต่แปลกนะมันไม่ค่อยติดว่ะ
แผ่นมาร์กหน้าของ Banobagi ทุกอันนะเขาบอกว่าราคาแผ่นละ88 บาทแต่ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่แผ่นละไม่ถึง50 บาทจัดโปรอยู่ที่ วัดสัน1 ปีมีครั้งเดียว
เออท่านอน
จริงเหรอ
ใช่
ของเขาเราอะท่านอน
แผ่นราคาเหลือแผ่นละ39 บาทที่วัดสันหรือ
ห้าใหม่เนี่ยจะเช่าอะไร
39 บาท
จะเกี่ยวเช่
นี่ก็หนุ่มบอกว่านี่EVEANDBOY ก็มีขายเหรอ
ถ้าเป็นหน้าร้านจะมีวัดสัน EVEANDBOY แล้วก็มันตี้บิวตี้
ออร่าหน้ากระจก
จริง
ถ้าใครที่หน้าใสอยู่แล้วฉันแนะนำเลย
อันนี้คือหน้าแบบหน้าใสเป็นกระจก
โอ๊ย เธอ มึงหน้าใสมากเขาบอกว่าอะไรนะสูตรเนี้ย
เขาบอกว่าทำให้อะไรนะเป็นแบบทำให้หน้าเราใสเป็นกระจก
กลาสอะไรนะ
กัสกิน
กลาสกิน
โอ้ยโซนนอนนอนนอน
ไม่ตาตึงตึงตาแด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 
นอน
มึงหน้าใสมากหน้าใสจริง
แดแด นอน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 
นี่ก็
ใช่
ลองไปหาซื้อหาใช้กันดูนะ
ได้
แม่กินแม่กินแม่กิน แม่กินได้ไหม
เห็นปะ
ไปเห็นมันดูนี่แล้วปะไปลุกลุกลุก ลุกลุก ลุก ลุกเอาเบิ้งให้มันเบิ้งว่างไว้นี่ มึงมาแดกเด้อกูว่างไว้นี่ไป